ลูกๆจากเมื่อแล้วครับเมื่อนี้มาเอาลูก เขาคอกคือเก่าเนาะนะครับมาเอางัวนะครับอยู่ทงไห้ทงนา นะครับ สักหนึ่งงานเพลงครับผมขออนุญาตนะครับท่าน นายกเฉลิมพลมานะคำนะครับผลงานเพลงขอเสียงคนโสดครับ ขอเสียงคนโสดที่บ่เอาผัวเป็นตัวเป็นตน ฝากหมอลำวอนแน่เด้อจากคน หนึ่งในจำนวนที่น้องคบอยู่ เป็นผัวชั่วคราวเป็นเพื่อนแก้เหงายามเขาบ่อยู่ มากหลายผัวสาวเจ้าสู้ อยากอยู่ในใจได้ บ่ ขอโทษล้วนๆคนที่มักมวนขอเสียงดังๆยังมีความหวังคนที่เท่าไรอายก็จะร้อง บ่ตีเลย ว่าแต่ได้เจ้า มาเข้าเคียคลอง คงสิพอได้อยู่น้องถ้าอายสิขอเป็นผัวสำรอง สิได้อยู่บ่ สิได้อยู่บ่ สิได้ อยู่บ่ ถ้าได้ขอจองคิวต่อไปกับอายกันสองต่อสอง ผู้หญิงเจ้าชู้ ยิ่งดูเท่าไรก็ยิ่งน่ามอง อยากเด อายนี่อยากลอง แน่จึงต้องขอเสียงดังๆ ขอเสียงคนโสดที่บ่หักไผจริงจังจริงใจ คบไปเลิกไป บ่ลำไรบ่ให้ความหวัง มักนำอยู่เด้อเฮ็ดแล้วแล้วไปเสยไผเสยมัน หูจากแบ่งปัน ให้อายน้ำแน่จากคน ป่ะเอางัวเขาคอกครับ